บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายทัศภูมิแววคุ้มขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินดาเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของจิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุตรุวนาคหเนเคหวัตุมิหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชละถละวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลยมทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสทาวาสกายิกานังเทวานังเอทโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะภรวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะทุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิถาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมะ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยังทกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขุอาเยภูเยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตประมะเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะทาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยะทาปิมยหังเอตระหิอติคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตถะโวจะ ทิโลกามนุสกัสสามิยถภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมานัสสาสุทธาวิปสันตมะนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอนุสานาทัสนัง อเปเกสตะสหัสสัง อเปเกสตะมัทขุง สหัสสังสัตอัฏฐสตริง สตังเอเกสหัสสานังอนุสานัทสมัทสุง อเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุทธาหุง ตัญจะสพังอภิญญายาวกิตวานะจักขุมา ตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากปิละวัฏวา อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายขานาตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโน มุทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานาตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานาตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคยุโกเวปุลสานิเวสนัง พิยโยนังสตตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคยุโกโสปะคัสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทตารโถปสาสติ คันธพนังอธิปติมหาราชาสสิโส พุตตปิตสะพะโวอินทมนาพหพลา อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชาสสิโส พุตตปิตสะพะโวอินทมนาพหพลา อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชาสสิโส พุตตปิตสะพะโวอินทมนาพหพลา อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชาสสิโส พุตตปิตสะพะโออินทมนาพหพลา อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิปุรมาทิสังทตารโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาปสมันตาจตุโรทิสา ทันทรมนาอัถังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทัส เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุทันทุนิทันทุจะปนาโทอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธมหาสารชุพิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกาคัมภคัมพลสัตราอาคูปยาคาสยติพิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสารันติทิพาทิชาปขิวสุทธาจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนา อิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมังกังสุสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมโตสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหารโทนมุจิสหสตันจาผลิปุตตานังสเพเวโรจมานกาสนหิตวาพลิงสีนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายุตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตตาจะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตสทากายาสเพนนตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานขัตตานิปรคิตวาอาคูมันทวาลาหากาวสุนังวาสโวเสถูสกโกปาคาปรินทโททเสเตททากายาสเพนนตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตะอจุตาจะอเนชกาสุเรยวิจิราอาคูอาคูวสวะเนสโนทัสเสเตททากายาสเพนนตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามานุสามนุสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูนโมปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาสัสสิโน ทัสเสเตททากายาสเพนนตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตคยหาปาโมกขาอาคูเทวายจักขนา สทามตาหารคชามิสกาจยสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทากายาสเพนนตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาชติมานาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทากายาสเพนนตะวนิโน อิทิมโตชุติมันโตนวันโตสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวะนิกายาสเพนนตะวนิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมะขีรังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปเจปัจเจกาวะสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถาคณถาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาวุมุจิตถะโลจินังอิติตถามหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะอวคิตวานะจักขุมาตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคมาพยาติตาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะประเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมะชัยประสิทธิวันตุเม ชัยประสิทธิภวันตุภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุตถิอุตถีนาทินาทีชัยยะชัยยะขคนละตุละนิสัยนิสัยไรเสนะเมราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจปุตตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุละคันทกชัยยะชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุการะผู้ชงสีหะพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเข ชัยยะชัยยะรักเสสุรภุชะเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะพชุนโหกุมารโรทตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะปะทะสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยโสโสถีวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิมะโตยังมนัสสัจจปปิมะโตราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพรหมคณามเหสิโนชายันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐังพรหมจริสุปทักขิปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโมกัมมังวนิหิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตา เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตา โหถาสหสเพหิยติภิ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยาเกจิปัทนาเตสังสัพเพ ภูเรนตุนโมรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปัทถวาเตสัง นิวาเรนตุจัสสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากะปินทิกัสสะอาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตถะโวจะ อุปาทาวา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติ เทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานีกโรติสพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวารติวิภัชติอุตตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเสเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิหรติวิภัชติอุตตานีกโรติสพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาขเมยยะนวติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถตีตามปหีนันตาอปตังจะอนาคตัง สิ่งที่สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้น ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนามัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงวิหา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้ว ดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเรา ว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นสุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณะมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนอเปตวิญญาโนคันคันปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสส อธิเสสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชชันติ ครั้นครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและที่กำลังจะตายตเถวะหังมริสมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถาสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินางสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควานะโมพุทธโตอคันติมายะอิติภควา บทสวดปฏินะบทสวดปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะ วิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจพิกโว สารามิกาธานปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคมาจอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปาติกา นิยยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ท้าตุจิรัง ท้าตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราชปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอยวเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังภเวชฉันโตกากาเลเทววสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิต สัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสุถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขัมพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตอรหันตานันจะเตเชนะละขัมพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขัมพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัย จากอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าให้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุบุญสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเถิด